เรามาตามข่าวสารของเอเดนอาซากันหน่อยนะครับ มีรายงานล่าสุดบอกว่าเอเดนอาซาตอนนี้อาจจะแขวนสตั๊ดแล้วในวัย 32 ปีนะครับ อันนี้เป็นสื่ออย่างมุนโดเดปอร์ติโบแล้วก็อาสปอร์ตนะครับของสเปนเนี่ยรายงานบอกเลยว่าเอเดนอาซามิดฟิลด์คนดังคนนี้เตรียมประกาศอำลาอาชีพนักเตะด้วยวัยเพียงแค่ 32 ปีครับหลังแยกทางกับเรอัลมาดริดนะถือว่าเร็วเกินไปหรือเปล่านะครับ นับตั้งแต่เขาย้ายมาจากเชลซีมาอยู่กับเรอัลมาดริดเมื่อปี 2019 อาซาพบแต่ฝันร้ายนะครับโดยอาการบาดเจ็บเล่นงานอย่างต่อเนื่องมีปัญหาเรื่องสภาพความฟิตจนฟอร์มที่เคยไร้เทียมทานสมัยค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษหายไปหมดเกลี้ยงเลยครับจนกลายเป็นส่วนเกินในทีมของเรอัลมาดริดแทบไม่ได้รับโอกาสลงสนามเลยในฤดูกาลนี้ทางด้านของเรอัลมาดริดเนี่ยได้ออกแถลงการยืนยันว่าสโมสรแล้วก็อาซาเองได้ข้อตกลงร่วมกันที่จะยกเลิกสัญญาที่เหลืออยู่อีก1ปีนะครับโดยนักเตะจะย้ายออกจากทีมในวันที่ 30 มิถุนายนนี้ รายงานก็บอกว่าเอเดนอาซาต้องการอาศัยในกรุงมาดริดกับครอบครัวต่อไปนะครับและนั่นทำให้การตัดสินใจของเขายากลำบากมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการหาสโมสรใหม่ที่ใกล้พอหรือการบอกลาอาชีพที่รักไปนะครับ แนวทางการแขวนสตั๊ดอาจจะถูกมองว่าเร็วเกินไปสำหรับนักเตะอายุแค่ 32 ปีเพราะนักเตะอย่างคริสเตียโนโรนัลโดยังคงเล่นอยู่ในวัย 38 ปีครับขณะที่สลาตันอิบราฮิโมวิชพระเจ้าครับเพิ่ง retire ตอนอายุ 41 ปีนะอาซายัง 32 อยู่เลยครับไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงต่อไปครับแต่แยกทางกับเรอัลมาดริดแล้วหลังจบฤดูกาลนี้หรือว่าในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับจะออกจากทีมในวันที่ 30 มิถุนายนนี้โอ้โหต้องมาตามครับ อนาคตไม่สวยเลยเอเดนอาซานะครับผม